No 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 ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา เช็ดมือเลย เช็ดมือ เช็ดมือก่อน เช็ดมือทำยังไงลูกเช็ดมือทำยังไง เช็ดมือก่อน เช็ดมือก่อน หันหน้ามา no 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 น้องอิมไม่กินลูกน้องอิมไม่หม่ำลูกไม่หม่ำเช็ดมือลูกเอาไว้เช็ดมือ เอาไว้เช็ดมือลูกไม่หม่ำเอาเดินมาหาแม่จ๋าก่อนเอาเดินเดินเดินมาก่อน เดินมาก่อน เดินมานี่เดินมานี่ก่อนตึงตึงจึ๊ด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  แม่ขอหน่อยแม่ขอหน่อยอ่าอ่าอ่าแม่ขอหน่อยครับแม่ขอหน่อยมามาให้แม่จ๋าหน่อยเร็ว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 เอามาเอามาให้แม่หน่อย เอาลุกขึ้นเดินตึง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 เอามามามาเอาตึงสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ว้า เอาทำไมเก่งจังเงี้ยทำไมเก่งอย่างเงี้ยอ้าว อ่านั่งก่อนคนเก่งโอ้